4 เดือนที่แล้ว ฉันปวดเข่า มีเสียงก๊อบแก๊บ เวลาเดิน อึดอัดมาก ปวดข้อมากว่า 1 ปี ฉันก็ไปหาหมอและวินิจฉัยว่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมที่ไม่รุนแรง สาเหตุหลักคือการทำงานหนักเกินไป และเคลื่อนไหวผิดท่า ความเจ็บปวดทำให้ฉันทำงานหรือเดินได้ยาก ฉันได้ลองมาหลายวิธีตั้งแต่อาหารเพื่อสุขภาพ การนวด ไปจนถึงการฉีดยาตามข้อ แต่ทั้งหมดนี้ให้ผลลัพธ์เพียงชั่วคราวเท่านั้น อาการปวดเข่ายังคงมีอยู่ จนกระทั่งลูกสาวเอาผลิตภัณฑ์ Dulyn Sure มาให้ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปรับปรุงสภาพกระดูกและข้อต่อของฉันได้อย่างมาก เมื่อศึกษาให้ละเอียดยิ่งขึ้น ฉันเห็นว่า Dulyn Sure มีใบรับรองลอย ดังนั้นฉันจึงรู้สึกปลอดภัยและตัดสินใจใช้มัน หลังจากทานแล้วพบว่าผลิตภัณฑ์เหมาะสมกับสภาพของฉันมาก หลังจากรับประทานเพียง 2 สัปดาห์ สุขภาพของฉันก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะหัวเข่า ในตอนเช้าไม่ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บอีกต่อไป เดินขึ้นบันไดก็เจ็บน้อยลงมาก ตอนนี้ไปเดินออกกำลังกายอย่างไร้กังวล ฉันรู้สึกปลอดภัยจึงใช้มันต่อไปจนถึงตอนนี้ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ เจ็บข้อเข่าน้อยลง กินดีขึ้น และป่วยน้อยลง โดยเฉพาะไม่ต้องกลับไปหาหมอมานานแล้ว จนถึงตอนนี้ ฉันสามารถอยู่และเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องรับความช่วยเหลือจากลูกๆ ฉันพอใจกับผลิตภัณฑ์นี้มาก ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์นี้ที่ทำให้สุขภาพของฉันดีขึ้นมาก ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ควรลองผลิตภัณฑ์ Dulyn Sure ซึ่งเป็นอาหารเฉพาะสำหรับกระดูกและข้อ